สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมกอฟนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีสู้บอสเรียนโชกุนสำหรับฟาร์มไอเทมอัพพรสวรรค์อย่างเอมิโกะนะครับ ก่อนจะชมฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็จะมีเคอร์ชิง ซิงชิว เซียงหลิง แล้วก็เบนเน็ตนะครับ แต่ผมอยากให้มีตัวธาตุไฟฟ้าติดไปด้วยหนึ่งตัวในทีมนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้แน่นอน แถมช่วยให้เล่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ พอเริ่มการต่อสู้นะครับ ไรเดนก็จะโจมตีใส่เราก่อนเลย ฉะนั้นวิธีป้องกันคือการ dash หรือว่า iframe นะครับ ให้เพื่อนๆใช้ท่าไม้ตายในจังหวะเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะสามารถหลบการโจมตีแรกได้ จากนั้นนะครับพอเราโจมตีไรเดนก็จะสร้างโล่ป้องกันขึ้นมารอบตัวด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถโจมตีแบบใส่ skill ได้เต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าก็อยากจะให้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมีจังหวะที่ไรเดนโจมตีสวนกลับมาด้วยนะครับ พอเราสู้ไปสักพักนะครับ ไรเดนก็จะสร้างร่างแยกออกมาสี่ร่าง ตรงนี้เนี่ยให้เราโจมตีร่างที่ใกล้ที่สุดนะครับ เพราะเรามัวแต่มองนะครับว่าตัวไหนคือตัวจริงนะครับ อาจจะทำให้เราจัดการไม่ทันนะครับ หรืออาจจะโดนโจมตีจนตายได้เองนะครับ แล้วก็จะมีท่าที่ไรเดนชูดาบขึ้นฟ้านะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเหมือนก้อนพลังงานบางอย่างนะครับผมที่แสดงขึ้นมา ตรงนี้เราก็ต้องโจมตีนะครับ หรือว่าทำลายให้มันเสร็จไปนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะโดน damage ที่แรงมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ท่าต่อมานะครับ ไรเดนจะยกดาบขึ้นฟ้าและระเบิดพลังออกมารอบๆนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยให้เรามองวงกลมสีม่วงๆนะครับ แล้วก็หาช่องว่างเพื่อหลบมันเองนะครับ ท่านี้หลบได้ไม่ยากเหมือนกัน สักพักก็จะมาถึงฉากสำคัญนะครับ ที่เราต้องทำลายอันนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับ ผมขอเรียกว่าดอกไม้แล้วกันได้ไหม เราต้องทำลายอันนี้นะครับ เพื่อสร้างโล่ให้ได้ไวที่สุด แนะนำว่าให้ใช้ธาตุไฟฟ้านะครับ ธาตุอื่นอาจจะทำลายไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำลายไม่ทันเนี่ยอาจจะโดนวันให้คิวได้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ หลังจากไรเดนเปลี่ยนร่างแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือทำลายเกาะไฟฟ้านะครับ แต่ก็อยากให้ระวังท่าที่ไรเดนจะฟันลงมาที่พื้นนะครับ แต่ท่านี้ก็หลบไม่ยากนะครับ แค่แดดออกไปด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาเนี่ยก็หลบได้แล้วนะครับ หลังจากที่เกาะไรเดนพังแล้วนะครับไรเดนจะนิ่งไปชั่วครู่นะครับ แล้วก็นี่แหละฮะเป็นโอกาสที่เราจะโจมตีแบบใส่ทุกอย่างที่มีแล้วนะฮะ และนี่แหละครับเป็นโอกาสที่เราจะโจมตีไรเดนได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ ท่านี้ก็อยากให้นำนะครับว่ามีอะไรใส่ไปให้หมดเลยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีสู้บอสไรเดนโชกุนสำหรับฟาร์มไอเทมอัพพรสวรรค์จากเอมิโกะนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องกอล์ฟนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย